เสียงลมพัดอ่อนๆ พาใบไม้สีส้มปลิวผ่านหน้าต่าง กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยคลุ้งในอากาศ และในจังหวะที่โลกเหมือนจะช้าลง เรากลับรู้สึกว่าหัวใจเริ่มอุ่นขึ้นอีกครั้ง เตรียมกาแฟของคุณให้พร้อม แล้วมานั่งคุยกันนะคะ ว่าทำไมเดือนตุลาคมถึงกลายเป็นเดือนที่เราทุกคนต่างรอคอย และทำไมหนังสือเล่มนี้ ถึงทำให้หัวใจของเรากลับมาเต้นอีกครั้ง สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเติมฝันจาก linendot เองค่ะ วันนี้ฝันอยากจะเอาหนังสือเล่มโปรดเล่มหนึ่งมาแบ่งปันกัน ใครที่กำลังอยากหาหนังสือรักอบอุ่นหัวใจอ่าน แวะเข้ามาดูหรือว่ารู้สึกเหนื่อยจากเรื่องอะไรมาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาฟังเพลินๆไปด้วยกันกับ BooksInLines ได้เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Pumpkin Spice Cafe ของคุณลอรี กิลมอร์ ผู้แปลคือคุณวันธนาวงศ์ฉัตร จากสำนักพิมพ์ลองดู มีจำนวนหน้าทั้งหมด 320 หน้า เสิร์ฟความอุ่นใจเน้นๆค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ฝันซื้อตั้งแต่เป็นฉบับภาษาอังกฤษเพราะว่าโดนป้ายยามาจากชาวหนังสือท่านอื่นเหมือนกัน แล้วก็เติมฝันผู้เห็นปกสวยเป็นไม่ได้ ก็ดูสิคะเนี่ย สวยซะขนาดนี้ ฝันก็เลย ซื้อมาครบเซตแบบไม่คิดเลยค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็คือออกมา3เล่มแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสอ่านสักทีจนมารู้ว่า สำนักพิมพ์ลองดูซื้อลิขสิทธิ์มาแปลไทยก็เลยตั้งตารอคอยมากๆเลยค่ะ ฝันเพิ่งได้รับหนังสือเมื่อวันก่อนนี้เอง อ่านจบอุ่นใจใน1วันแล้วก็รีบมาเล่าให้ทุกคนฟังเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันเหมาะสมมากๆ ช่วงเดือนนี้แหละ สีส้มๆฤดูใบไม้ร่วง ฤดูกาลแห่งการตกหลุมรักจริงๆ แม้ที่ไทยจะฝนตกไม่หยุดก็ตามทีเถอะ แล้วก็แน่นอนว่าช่วงเวลาของเดือนตุลาคม เดือนที่เรามักจะหันกลับมาคิดถึงชีวิตของตัวเองใหม่อีกครั้ง เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง การปล่อยวาง แล้วก็การเริ่มต้นใหม่อย่างเงียบๆ หลายคนเรียกมันว่า October Theory ทฤษฎีของเดือนที่เหมือนมีเวทมนต์บางอย่าง ทำให้เรากล้าปล่อยมือจากสิ่งที่ควรไป และเปิดใจรับสิ่งที่กำลังจะมา ที่เดี๋ยวฝันจะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ฝันก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมานั่งด้วยกันในมุมคาเฟ่เล็กๆที่หอมกาแฟแล้วก็อบอุ่นหัวใจ เพราะว่านิยายเล่มนี้ไม่ได้เล่าแค่เรื่องราวของความรัก แต่ยังเล่าเรื่องของการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ผ่านกลิ่นกาแฟกลางหมู่บ้านเล็กๆที่ทุกคนต่างพยายามหาความสงบในแบบของตัวเอง มาค่ะ ฝันเล่าเรื่องย่อให้ทุกคนฟังกันสักหน่อยเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อจีนี่นางเอกของเราทำงานเป็นผู้ช่วย CEO ของบริษัทหนึ่งที่ทำงานแบบเป็นบ้าเป็นหลังจนกระทั่งวันหนึ่งดันเจอเจ้านายทำงานหนักตายคากองงานที่โต๊ะในออฟฟิศค่ะ จินนี่เลยรู้สึกว่า ไม่ได้การแล้วแหละ จะต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเองด่วนๆเลย ไม่งั้นคนถัดไปที่จะได้ตายคาโต๊ะทำงานก็จะเป็นจินนี่เนี่ยแหละ เธอก็เลยติดต่อกลับไปหาป้าที่เปิดร้านคาเฟ่ในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่า Dream Harbor ป้าเลยให้จินนี่มารับช่วงต่อร้านไปเลย ส่วนตัวเองก็จะขอเกษียณไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวอย่างมีความสุข จินนี่รับปากแล้วก็ตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่ณที่แห่งนี้ค่ะ แต่ยังไม่ทันจะเริ่มจินนี่ก็พบกับปัญหาแรกนั่นก็คือ เสียงกุกกักปริศนาที่ดังขึ้นทุกคืนจนทำให้นอนไม่หลับ ก็เลยตั้งใจจะสืบหาต้นตอของเสียง ประจวบเหมาะกับได้รู้จักกับโลแกน เกษตรกรหนุ่มหล่อที่เอาผลผลิตจากไร่มาส่งที่ร้าน เลยปรึกษาว่าจะทำยังไงดี โลแกนเลยกลายเป็นคนที่คอยช่วยเหลือจินนี่ไปโดยปริยาย ระหว่างที่เราอ่านก็จะได้เจอกับตัวละครในเมืองมากมาย ด้วยความที่เมืองมันเล็กอะค่ะ ทุกคนแทบจะรู้จักกันหมด เวลาใครเกิดเรื่องอะไรก็รู้กันทะลุไป3บ้าน8บ้าน ใช้ชีวิตไม่ง่ายจริงๆนะ เหมือนกันเหมือนเป็นป้าข้างบ้านขโยงหนึ่งอะค่ะ ในมุมที่ว่าชอบชวนคุยอยากรู้เรื่องนู้นนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอกนะคะ เป็นแค่ป้าข้างบ้านที่ข้อมูลเยอะในแง่ดีเฉยๆ ตลกดีค่ะ แล้วก็จะได้เจอกับ ตัวละครที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับจินนี่แล้วก็โลแกนที่คอยช่วยให้จินนี่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แต่ว่ามีเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็เดินไปด้วยกันกับเรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่จินนี่ไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิตการทำงานก่อนหน้านี้ ที่มีแต่การแข่งขันแล้วก็การพุ่งชนเป้าหมายของตนเอง ที่นี่เหมือนได้ทำให้จินนี่ได้ ถอยลงมาก้าวในจังหวะของตัวเอง ได้หายใจทั่วปอดอีกครั้ง แม้ว่าหัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะเท่าไหร่ก็ตามที จริงๆแล้วจินนี่กับโลแกนนี่ปิ๊งกันตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่ว่าอุปสรรคใหญ่ๆระหว่างแม่สาวคุยเก่งกับพ่อหนุ่มเก็บตัวเนี่ย ก็คือการที่โลแกนเคยอกหักอย่างแรงมาก่อน จนกลัวที่จะ move on ไปมีความรักครั้งใหม่ เพราะว่า กลัวว่าทุกอย่างจะจบลงเหมือนเดิม เราก็มาเอาใจช่วยกันแล้วกันนะคะว่าความรักของทั้งสองคนจะลงเอยยังไง น่ารักแค่ไหน ป้าๆรอบบ้านเก็บข้อมูลเก่งขนาดไหน เพื่อนๆที่รู้จักใหม่เข้ากันได้ดีหรือเปล่า ร้านขายได้ดีไหม หรือแม้แต่เสียงปริศนาที่ว่านั้นคืออะไร ไปตามลุ้นแล้วก็อบอุ่นหัวใจด้วยกันได้ในเล่มเลยนะคะ อ๋อแต่ว่าฝันต้องแอบดอกจันเด็กๆนิดนึงนะ บางช่วงก็จะมีเลิฟซีนอยู่บ้างเหมือนกัน ถ้าไม่สะดวกก็อ่านข้ามบทไปได้เลยค่ะ แล้วอย่างที่ฝันเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ทำให้ฝันนึกถึงทฤษฎีบางอย่างก็เลยอยากจะชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องราวเล็กๆเรื่องนึง เรื่องของเดือนตุลาคม เดือนที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ แต่ว่ากลับเต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนอยู่ในอากาศเย็นๆ แล้วก็แสงอาทิตย์ที่เริ่มอ่อนลง หลายๆคนเรียกกันเล่นๆว่า October Theory ทฤษฎีของเดือนตุลาคม เดือนที่เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของปี เดือนที่เราอาจจะยังไม่ทันลาจากสิ่งเก่าอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ได้เริ่มได้กลิ่นของสิ่งใหม่ที่กำลังจะมาถึง ลองคิดดูสิคะ ฤดูร้อนผ่านไปนานแล้ว ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี แดดตอนเย็นไม่แผดเผาเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่ากลายเป็นสีทองอบอุ่นที่ทอดยาวบนพื้น โลกไม่ได้เร่งรีบเหมือนตอนต้นปี แต่ก็ยังไม่หมดหวังเหมือนปลายปี มันคือช่วงเวลาระหว่างกลางที่ทั้งนุ่มนวลแล้วก็เจ็บปวดในเวลาเดียวกัน นักจิตวิทยาเรียกช่วงแบบนี้ ว่า liminal space พื้นที่ระหว่างสิ่งเดิมที่ผ่านไปแล้วก็สิ่งใหม่ที่ยังมาไม่ถึง มันคือช่วงที่คนเรามักรู้สึกว่างเปล่า เหงาหรือว่าลังเลที่กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่าในความเงียบแล้วก็ความเวิงว้างนั่นเอง มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต ที่แท้จริงค่ะ เดือนตุลาคมในหลายประเทศ ถือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง ในยุโรปเนี่ยใบไม้ก็จะเริ่มร่วงใช่ไหมคะ เตือนให้เรารู้ว่าทุกอย่างในชีวิตมีวัฏจักร ในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคำว่าโกโย ที่หมายถึงใบไม้แดงแล้วก็ยังมีความหมายแฝงถึงความงามของการเปลี่ยนผ่าน ความงามของสิ่งที่กำลังจะหายไป มนุษย์เราเองก็เหมือนใบไม้ในเดือนตุลาคมเนี่ยแหละค่ะ เราเติบโตเขียวขจี ผ่านแสงแดดของฤดูร้อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อย เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่งอกงามในฤดูถัดไป ถ้ามองจากมุมของจิตวิทยานะคะ เดือนตุลาคมยังตรงกับจังหวะทางอารมณ์ของปีด้วยนะ มันมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัย University College London พบว่า อารมณ์ของผู้คนทั่วโลกมักเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล โดยเฉพาะช่วงปลายกันยาถึงต้นพฤศจิกา สมองของเราจะผลิตสารเมลาโทนินแล้วก็เซโรโทนิน แตกต่างจากช่วงฤดูร้อน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่อนไหวคิดถึงอดีตหรือว่าอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางคนก็เลยเรียกช่วงนี้ว่า October Melancholy ความเศร้าอ่อนๆที่มาโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมหนึ่ง นี่ก็คือช่วงที่เรามีโอกาสฟังเสียงข้างในได้ชัดที่สุด ในวัฒนธรรมตะวันตกเดือนตุลาคมคือช่วงของการลาจาก ทั้งในธรรมชาติแล้วก็ในสัญลักษณ์ของวันสำคัญอย่างฮาโลวีนนะคะ วันที่โลกของคนเป็นกับคนตายถูกเชื่อว่าอยู่ใกล้กันมากที่สุด ซึ่งในเชิงจิตวิทยา มันคือพิธีกรรมของการยอมรับการสูญเสีย เราอาจจะแต่งตัวเป็นผี ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะกลัว แต่ว่าเราอยากจะคืนดีกับสิ่งที่เคยทำให้เรากลัว มันเหมือนเป็นการพูดกับตัวเองว่า ฉันน่ะยอมรับทุกด้านของชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นมืดหรือว่าสว่างก็ตาม ซึ่งถ้าเรามองให้ใกล้ตัวกว่านั้นอีก เดือนตุลาคมอาจจะเป็นช่วงที่หลายคนเริ่มกลับมาทบทวนตัวเอง เพราะว่าปีนี้กำลังจะหมดลงแล้วเนาะ เราถามตัวเองว่า นี่เราไปถึงไหนแล้วอะ อะไรที่ยังค้างคาอยู่ในใจ แล้วก็อะไรที่อยากจะปล่อยไปก่อนที่จะหมดปีนี้ มันคือช่วงเวลาเล็กๆ ที่ใจของเราขอพักหายใจแล้วก็เริ่มจัดระเบียบชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆกำลังอยู่ในเดือนตุลาคมของชีวิต หมายถึงช่วงเวลาที่อะไรๆดูจะกำลังเปลี่ยนแปลง บางอย่างหายไป บางอย่างเริ่มใหม่ บางสิ่งก็ยังไม่แน่ใจ ก็อย่าเพิ่งรีบข้ามมันไปนะคะ เพราะว่าเหมือนที่นักจิตวิทยาชื่อคาร์ล จังเคยพูดไว้ว่า ไม่มีการเกิดใหม่ใดเกิดขึ้นได้ โดยไม่ผ่านความมืดของจิตวิญญาณ เดือนตุลาคมคือห้องเปลี่ยนเสื้อของปีค่ะ ที่เราค่อยๆถอดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อเตรียมตัวเป็นคนใหม่ในฤดูถัดไป พูดถึงตรงนี้ฝันก็เลย นึกถึงนิยายอบอุ่นอย่างเล่มนี้เลยนะคะ The Pumpkin Spice Cafe ที่ฝันได้เล่าเรื่องย่อไว้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าทั้งเรื่องคือการใช้ฤดูใบไม้ร่วงเป็นฉากหลังของการเริ่มต้นใหม่ กลิ่นกาแฟผสมอบเชยในร้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า Pumpkin Spice Cafe กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่อ่อนโยน แล้วก็ความอบอุ่นที่กลับมาอีกครั้ง หลังจากช่วงเวลาของความยากลำบาก บางที October Theory อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของฤดูกาล แต่ว่ามันคือทฤษฎีของหัวใจ ที่บอกว่าชีวิตมีเวลาของการผลิบาน และเวลาของการร่วงโรย แต่ทั้งสองช่วงล้วนจำเป็นต่อกันค่ะ เพราะว่าหลังจากใบไม้ร่วงหมด พื้นดินก็จะได้รับสารอาหารใหม่ เพื่อให้ต้นไม้เติบโตในฤดูถัดไป หลังจากเราปล่อยใครบางคนหรือว่าความทรงจำบางอย่างไป ใจเราก็มีพื้นที่มากพอสำหรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา และเมื่อเราก้าวผ่านเดือนตุลาคม เราก็จะพบว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายถึงการจบลง แต่ว่ามันคือการกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในรูปแบบที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันเนี้ย คืนนี้ เพื่อนๆมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงเย็นของเดือนตุลาคม ได้ยินเสียงลมพัด หรือว่าได้กลิ่นกาแฟลอยมาเบาๆ ลองยิ้มให้กับตัวเอง แล้วบอกว่า ใช่แล้วแหละ นี่คือเดือนตุลาคม เดือนที่เรากำลังเปลี่ยนแปลง ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ มีใครได้อ่านเรื่องนี้แล้วบ้าง มาเล่าความประทับใจหรือว่าความหมายที่ค้นพบ ให้ฝันแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นฟังได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่รู้จักเล่มนี้มาก่อน อยากจะลองไปหาอ่านบ้างไหมคะ ใครมีหนังสือเล่มโปรดที่อยากแบ่งปันก็คอมเมนต์มาได้เลยเช่นกันค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในการอ่านหนังสือเล่มโปรดค่ะ บ๊ายบายค่ะ